สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง กลางค่ำเมื่อคืนได้พี่น้องนะ
พื้นพื้นบ้านอีสานเฮานี่นะ
พาพี่น้องมา แย่งเกียดน้อยมื้อนี้พี่น้องครับ โดนแล้วบ่ได้มาแย่งเกียดน้อยจังเที่ยครับ นี่พาพี่น้องมาแย่งเกียดน้อย หาอยู่หากินกลางค่ำเมื่อคืนพี่น้องครับเขียดอีแอะ
โอ้ตัวนี้
เขียดน้อยตัวใหญ่ทำเก็บกบหรอกพะนะอ้ายว่า
ยังเรียกอยู่
มื้อนี้ก็สิมีแม่ตำแหน่อ้ายแหน่แล้วก็
ตัวนี้ปะ
แม่บ้านแหน่ครับ มานำกัน
เป็นหูมีอีหลีมื้อนี่
เขียนหมดเลย
ได้ล่ะ
โอ้ยสิกินหมูใหญ่ปะนะ ตัวซ้ำเลยบักกอกกับพี่น้อง
กันมานั่นดิ
พี่น้องเอ้ย
โอ้มื้อนี้เป็นหูมีอยู่ดิมีกว่าซุมื้ออยู่มื้อนั้นมาบ่มี
อ้าม
นาย นี่พี่น้องเอา เบิ่งแน่เต็มนี่ก็พอดอกพะนะ
ตาดีๆดิ
ไป
เต็มนี้ก็พอ
ตาดีได้การแล้วมื้อนี้
อืม
หาแย้มได้ทีละพี่น้องหาแย้มกันครับ
เออหากินจังซี่ละ
ไอ้ก็ไปพ่อไอ้ครับ
อืม
กลมๆเงยๆครับพี่น้องเอ้ยครับ พอดี ไฟผมมีหนาเดียว
อืม
เก็บไปเรื่อยครับ ไม่เคลียร์บ่
จะไม่ตีบ่ตี ตีหาแล้ว
เอาไม่เคลียร์หาพี่น้อง อ๋อพุงมันโอ้ยโอ้ยไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ได้ละ
นั่นละ พุ่นเมียสับกับหัวกระดิ่งงุมง่ามง่ามมาพุ่น
นั่น อืม
โอ้ยพุ่นหัก ควานแล้วจังเจ้าของจังพ่อขอน
หลายแล้ว นี่หลายแล้ว
ม่วนมีการไอ้กระแอมอีกพี่น้อง
มื้อนี้เป็นรูปตัวใหญ่ๆสำ
เอออยู่นี่มันเป็นไงแต่เสียง
ตัวใหญ่ตัวมื้อนี้เป็นรูป
โอ้พี่หนูตัวนี้เนาะ
จังว่า เจเจตัดปลาจังมื้อนี้
อ๋อเราหามกันไปเลยครับ ได้จังหมกบ่มือเนี่ย
มันสิบ่หลาย
ว่าแต่มันตัวใหญ่
ตัวใหญ่อยู่มื้อนี้อยู่หลาย
เอาไปต้มได้พักซีนแล้วไป
กำลังขึ้นจากดินใต้มองลูก
โอ้ยพอแต่ปูตาย
งูเด้อนี่งูเด้อ
งูกันนะพี่น้องใส่เบิ่งไปเบิ่งงูงูหยัง
นี่งูบกที่นั่นนั่นได้บ่ยังนั่น
โอ้ยงูหน่อยสิดอกรู้ยังดอกพี่น้อง
เฮ้ยงูน้อย อืมงูน้อย
บุดบัวใส่มา
แต่ว่าพูด
นี่ตีนคู่เด้มันติดเข้าไปตีนคู่เด้ โอ้นี่โอ้ย โอ้ย
อย่างเลย
ของโมเมนแนว พูดไอ้กับคู่บ่พ่อไอ้พี่น้อง
อืมเอาเก็บเอาไปเรื่อยๆ
เคลียร์มันก่อนเดี๋ยวไล่มันก่อน
มันก็ขึ้นจากดินนี่มองเราแรกเลย
พูดน่ะพูดน่ะได้ล่ะ
นี่อะไรแนบเนาะ
ที่ไม่ใช่ล่ะ มามาพี่น้องมาหาซอยกันครับเดี๋ยวพวกเราตัวสองตัวเติมกัน พอได้หมก
ว่ามันแซ่บเขาก็เลย
หาอยู่หากินแบบอีสานของเฮาล่ะครับพี่น้องไม่ได้ซื้อได้หาครับ
มีความโมโหแล้วแรงแล้วง่ายแล้ว
ไต่กันไต่ สมัยตะกี้เพิ่นไต่กระบองพี่น้องใส่ไม้ลำปอครับ ไต่เขียดน้อยนี่สมัยตะก้อนมันใส่ไม้ลำปอพี่น้องเอ้ยครับ
ไม่ตรงไม่ไผ่
ไม้ทุ่งไม้ท่า
จับกันเช่าสะมัน
ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นหลอกปอครับ
อืม
มัดไปเป็นท่อนมันท่อนมันท่อนท่อนละคาว่าคาว่าเลยครับพี่น้องไปฮอดกะ จุดจุดแล้วก็เบิ่งเบิ่ง ตอนนี้ตอนนี้มอดน้ำก้นครับผู้มอดก็ไปกับมอดผู้ไต่ไปก็ไต่ไปครับ สมมือนี่ สมัยใหม่ครับใส่หมอแบต นี่ทำนุ่งสินมาเสียวสินคุบเลยพอนะคุณ <laughs> ไปไปเบิ่งให้มันหลายให้ล่างผมพี่น้อง
ที่หลาเพิ่น
กิเลสเก่าปะนะ บ่ตะกิดากนะว่า
ไอ้นี่มันซุ่มนี่ไงเนี่ย
คือในบุกิดากไม่ใช่ทำว่าบ่ตะกิดากปะนะ
เลียดด้วยนะ
กิเลสก็เสี้ยวๆพี่น้องเอ้ยครับ ไฟกับพ่อแพงๆกันละ พ่อซุ่มเล่าพี่น้องครับ โอ้ยตายตื่นหมา
มา
โอ้
เพิ่นบ่แล่นเนาะ
หมากับพ่อหมา
เราเป็นหูมีก็มันอย่างนี้สามมัน
เอาสูคือว่าไปอันหนองสองแมว
ไปหยัง
ลองใส่เขียนหน่อยใส่
เออน้องแมวไม่เขียดน้อยดอก
ฮะ
มันมีเขียดน้อยไม่ได้เขียดโม่
อืม
อืม มันนี่อัน อันร่วมไฟให้ไม่ซ้ำมือนี่ เลยบอกไฟครับ
นี่เขาเห็นว่าอีแม่คนเขาบ่อยากหมกข่อยอยากต้มใส่ผักติ๋วพะนะ
นั่นพี่หาพระตั้งพี่ครับ
ก็เลยลวกไว้หั่นแล้วบ่
เห็นได้หมกไปหมกใส่ผักติ้วเขาไม่ได้แกงใส่ผักติ้วเด้อ
ต้มแกงอะ เออฮอดบ่ทันได้แกงอยู่ว่าหั่นล่ะ
ต้มสมใส่ผักติ้วตัวเฮ็ดเขียดน้อย
ว่ามันเหลี่ยมยาบยาบอยู่ทุกมื้อ
ยันอยากต้ม
ขั้นโกขั้นกลวยเป็นทีละพี่น้อง
เออ
<laughs> ไปรอไปเรื่อยครับ น้องเอ้ยตัวนึงครับ
มีแต่ตัวน้อยๆ
มือตัวเขียดได้ไหมน้อง ตัวต้นนี้แหละครับ นาน เขียดขาแอะพี่น้องเขียดแอะ
โอ้ยคือตัวใหญ่แท้
เอา
ไม่ได้ซ้ำ
บ่ได้ซ้ำมันนะโอ้ยห่างคักห่างแน่พี่น้อง
ไม่เห็นหันหมองมันเต้นไป เต้นไปทางไหนบ่
โอ้ยตัวน้อยจับหลุยตัวใหญ่จับนั่นมื่นรวยไปดูที่บอดบ่ได้นี่
มันเหมือน
บ่ได้จ่อยพี่น้องตัวบักเง่ครับ
มันยังจ่อยตัวบักไง
เออ
เต้นไปทางไหนตาบ่ไว้ซ้ำมันซ้ำ
เขียดน้อยอะ
เออ
เขียดน้อยใหญ่อะ
เห็นไหมไง แต่ข่อยข่อยตั้งจับมาเป็นเองดอกนี่ จับมาอยู่
คือขั้นคักขั้นเนี่ยตอนนี้ <laughs>
ท่านไปว่ามันเหมือนเนาะ
กลมๆกลวยไปสั่นเลยพี่น้อง หาอยู่กินคำขึ้นครับ ไปไปเรื่อยครับ นี่ตัวนึงพี่น้องจะเบิ่งเจอได้บ่ครับ อันนี้คือเขียดบักคิกว่าเป็นเขียดบักคิกได้พี่น้องเด้ออันนี้คือเขียดบักแอะครับเขียดบักแอะ เขียดบักแอะนี่ มันติโตแถบ แถบคางครับแต่ว่าก็คือเดี๋ยวเบื้องยากครับตรงเบื้องกลางเว้นครับ แถบมันอยู่กลางคางกลางคางตัวนี้พี่น้อง กลางคางมันจะเป็นแถบครับ
ตัวเล็กๆนี่ใครอยู่ดิ
เอาบ่ได้จ้อย โอ้ยโอ้นี่นี่ยังอยู่เอาไปแล้วไปเสร็จแล้วบัว พอท่านจ้อยพี่น้อง ไปคุมไปครับ ไปไปเบื้องทางผุนพี่น้องผุนเรื่อง หมุนกันครับ นี่หาอยู่หากินวิถีชีวิตของคนอีสานบ้านเฮาพี่น้องครับ ใส่เขียดแหะบ่คือแม่ลำปอพี่น้องแม่ลำปอนี่หุงครับก็นี่ครับ
มันเขียดบ่แม่น
เอาเอาเห็นตัวบ่เขียดบ่เอาเอา
อ๋อบ่ได้พักโตฮะ ใส่แล้วยังบ่ถืออยู่โอ้ย
พวกบอกว่าเดี๋ยวเตรียมถังปะนะ แล้วมันกบเขียดก็บ่ถือพี่น้องเอ้ย
อืม
ใช่แล้ว
ว่าได้จับพวกมันนั่นอยู่เนาะมัน
แม่นบ่ยัง
ได้ได้หลายแล้วครับ
มันบ่ยังคืออัน
เดี๋ยวไป ตาดีเนาะ
เนาะ
อืม
งับงับอยู่
เป็น เป็นแบบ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 ดิ
ได้หลายแล้วคน
อืมเนี่ยสิบกว่าตัวฮะ
เติมกันเอา
คือเหมือนเอา
อืม สามคนเติมมันจะได้หมกอยู่เตี้ย มีสามงุ่มงุ่มเศร้าๆไป
บ่กูว่ามันอีบนหน่อยหึบนใหญ่ถึงเลยไปตอก
ไปไปงุ่มไปเรื่อยครับ เจ็ดโมงพี่น้อง เอาวะนี่ ตาเลยแม่มันครับ นี่ เอาก็จับจ้างเนี่ยเด้ เจ็ดจิโม่ด้วยนี่พี่น้องนะครับได้หลายตัวแล้วครับ บ่ท่านเป็นหูบอยู่พี่น้องเอ้ยครับยันในทอนด้วยกันอยู่มือเนี่ย หาไปเรื่อยครับ เอาละนี่เดี๋ยวนึง เจ็ดน้อยก็ทำเจ็ดน้อยละพี่น้องเอ้ยครับซ้ำในบักนิ้วละ เอาหลายตัวสู่ครับ กลุ่มๆเงยๆถ้าตักแช่มันสิละ ตัวสิเลเตอร์ตัวจนเอาปวดหมด นี่ตัวนึงเขียนโม่เขียนโม่เขียนโม่ เขียนโม่ครับเขียนโม่ นี่ เขียนขาโม่ครับเขียนที่โม่ครับบัวทั้งหลังมันว่า นี่เขียนที่แอะ แอะเขียนที่แอะโอ้ยนั่นหลุดมือจ้อย หมื่นซับมันครับปลอดนี่ โอ้ ตัวนึง
ขี้ควายคือหลายแต่นี่
ขี่กล้วยคือไรสินี่ทำมาขี่กล้วยคือไรแต่มันมันก็มองเลี้ยงกล้วยเนาะนี่ตัวนึง
เออ บ่เสียงมัน นั่นแม่น
เอาเนี่ย เอา เห็นล่ะ เอาเอา อืม
ทุกสามเที่ยก็บ่ได้เขียนให้
กูหาเทียปุ่นอ่ะ
นะ
ตัวจะได้อยู่แต่ละตัวเนี่ย นี่ตัวเขียดแอไหมนี่
กินคำละ
ข้ามาซีละหาคนแล้วที่อิ่ม
<laughs> คำละสี่คำละห้าตัวพุ่นน่ะ
อืม
อ้าว
ตัวนี้มกเปี้ยๆอ่อนละ
ตาย
มันก็ไข่อยู่เดะล่ะมีนั่น
แกงใส่ หม้อต้นแล้วเอาบักติวลงจักหน่อย
อืม สมสมบ่เป็นแกง
ต้มส้ม มันแกง
เออ ตัวใหญ่ดีอยู่ว่ะ
มันตัวใหญ่ดีอยู่กันพอ
อืมมันห่างๆเนาะ
อืมห่าง เขาตุ้งสินเนอะ
โอ้ยกูจะได้หอบเอาโลดมามาโลด
ไม่ได้บอกตรงสินมา ตามก็จะได้ต้มสมอยู่หรอกมือเนี่ย มันบ่เอาปานไหนแต่ว่าคนเอาอยู่ ตัวเขียนไว้บ่เอาวะ
แล้วก็เอากิริตก็หลายดิ
ที่นี่เห็นตัวนึงมัน
สิ
เห็นบ่เอา
สิเอาเอื้อนเอาเนี่ย
ไปพัด
นี่ดิบ่ได้ว่าแล้วก็เอากัน
โอ้สองตัวไปแล้วตัวนึง เห็นละ ติดเร็วเถอะวะ หาอยู่หากินไปครับ ผู้มนกับมนไปนี่เจ็ดโมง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  เจ็ดโมงนี่คือเป็นสั้น
โม่ละ
ครับ
เห็นวะ
โม่อยู่
หายาวๆติ
แม่น
โอ้ย เจ็ดโมงพี่น้อง เอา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  หลุดมือซะ โอ้ให้นี่ได้เจ็ดโมงหลายตัวเลยยังสาม
ปาด
เต้นเต้นแต่ควบควบแล้ว
อ่า น้ำมันแถวนี้นี่
พี่หาตัวเราเจ็ดโมงให้นี่
โอ้
มึงพุ่น อยู่ตะกะแตน พี่น้องเอ้ยมาใส่เขียดที่หมูใส่เขียดแอครับหายากจังหน่อย เพราะท่านอดไปหรอกเพราะท่านไข่หรอกคนท่านลงมาไหน คนลงเขียก่อน
นี่ตัวใหญ่สิ
นี่ตัวใหญ่ มันก็บ่ทำเขียดกบละ
โอ้ยตัวจังหนึ่ง
พุ่นล่ะ ไปเบิ่งพุ่นล่ะ
เด็กซ้ำเขตนานี่ดิ
พุ่นล่ะผู้เพิ่นบ่ปากพุ่นล่ะข้างคูพุ่นล่ะ
เอาเอาเอาเก็บ
มา
ไปเปลี่ยนมือแล้วพี่น้องเปลี่ยนคนขับครับ
ไฟมาตัว
เอาไฟไปก่อน
ไปก็งัดกัน
ไป ต่อไปเลยครับ
โอ้ยออกยังไง
นี่คือเจียดที่แย่ได้พี่น้องเด้อ เจียดที่แย่ครับ นี่นะคือยังการหาอยู่หากินของชีวิตของคนอีสานบ้านเฮาครับ ตัวนี้ตัวใหญ่พี่น้อง ไป ไปเลยครับ เซี่ยวเซี่ยวไปเนาะ ไปเบิ้งจะมีผู้ใดหลายไปพอได้ สามคนเองก็จะได้ประมาณ ต้มสมหนึ่งเนาะเนี่ยสามเนาะ
เออ
ไปต้มสมหนึ่งก็หลับมื้อนี้มันเอา อากาศบ่ออกไปไหนแต่ว่าซุมือนี่เอาก็นี่พี่น้องครับเต้นสวนกันอยู่แต่ว่าคาดคุบค้รับ
โอ ย มันหลายกว่านี้มื้อนี้มันบ่มี
มันหลายคนนี่มื้อนี้มันบ่ออกก่อนนะ
มันบ่ออกมื้อนี้
แต่พัดได้แบตมันได้จักโตอยู่
นี่สมมติก็ยิ่งกลัวยิ่งกลัวไปเนี่ยครับ ย่างเทียงเทียงมาเลยพี่น้องต้องย่างกลมๆเงยๆครับ <laughs> นี่แหละก็ยัง วิถีชีวิตของคนอีสานเฮาพี่น้องหาอยู่หากินครับ
ว้าเขามื้อนี้ได้หลายแล้วตัวนี้ไหม
ตั้งแต่ผู้เฒ่าผู้แก่มา เพิ่นก็หากินที่ละพี่น้องครับแต่ว่างดสมัยก่อนเพิ่นใส่
ลำพอกระบอก
ลำปอเพิ่นใส่กระบองครับ ซุมื้อนี้ บ่มีผู้ปลูกต้นปอพี่น้องต้องใส่หม้อแบตครับ ง่ายสำบายดีพี่น้องครับสมัยใหม่บ่คือสมัยเก่า สมัยก่อนนี่ไป ใส่ไม้ลำปอไปลำบากครับ ฟองที่ใหม่แน่
ไม่มีแล้ว
ได้ระวังครับใหม่ปลาเฟี้ยงใหม่คลองปอใหม่ ทั่วที่ทั่วแดนแล้วพี่น้องว่าแต่เขาไปครับตรงนี้ระวังครับ
ไม่ฮอดขนตาคนเหลือ
ไม่หอดคนตาไปไม่สมมา เอาแต่ไปเรียกกันนะพี่น้องนะครับ มุมซ่าๆเป็นนี่แหละครับ เห็นแน่เบนแน่ลังเทียคุบขี่ข้อยแหงหมดเลยพี่น้องเอ้ยครับ
ฉันบอกปีแหละ
ปีสมปังเราไปทำบ่ ไปไปไปเรื่อยตั้งแต่เบิ่มกันนะพี่น้องนะ
เห็นบ่ได้ละ
พี่น้องเอ
เห็นแล้วเห็น้แล้ว
ยครับ
พอแล้วสิ
นี่ปวดปวดไปแล้ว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  กบไปนะ
แล้วก็จ้างจ้างไปสิ
โอ้ย กบเถิกพี่น้อง ตัวแรก <laughs> เอา เอาไปใส่ถังพี่น้อง
โอ้ย
ไปหอดกบพี่น้องเอ้ยครับใส่เขียดนี่แหละ กบตัวเดียว มันบ่พอหมกเยอะหรอกครับ ไปเบิ่งมันจะทำได้บ่ จะดูได้บ่
ได้
แต่ทำไหน
พูดแล้ว
จะดู มึงพี่น้อง
ได้หมกใหญ่อยู่
นี่หมกเงี้ยญี่ปุ่นพี่น้องเอ้ยครับเขียดน้อยก็ทำเขียดน้อยละครับ
<laughs> เล็กน้อย
มันท่านไหนมันนี่ครับ
ของเสียบมันก็จั่งซี้ล่ะ
กบตัวหนึ่ง เขียดน้อยถ้าไม่ถือว่าได้หลายแล้วพี่น้องเอ้ยได้แกงได้ต้มสมแล้วครับต้มสมใส่บักติ้ว ใส่หม้อก็ได้ครับ
ไปเบิ่งของลุงเห็นกัน
ไปเบิ่งของอ้ายเพิ่นพี่น้อง ผู้เป็น หมาน
หมาเนี่ย ผู้คนหมาเนี่ย
ไปดู พี่น้องเอ้ย
ไอ้ต้มมาดิพูดล่ะ
มัน
มาน้ำกันจำบ่มาน้ำกันล่ะ
อืม
หลายพี่น้องครับ
ตาดี
ตาดีกว่ากันเนาะ
เอ๊ะ
จับแม่น
เออหมดตัวนี้จับ
มันเป็นตัวนี้ครับ
อยู่ไหนรุ่นหลังพอดีๆละอย่ากินตัวใหญ่หลาย
แม่น
ตายอยู่ดิ
มันพวกเต้นออก
เต็มเลย เนี่ย
มาไปน้องไป
เนี่ยนั่นก็ปอดแปดจังเนี่ย เนี่ย
ผู้บ่เศร้าอะไรบ่เศร้าหรอครับ
เนี่ย
ไปไปไป
หลายอยู่ดิพุ่น หลายก็มันนั่นอยู่
อืมนี่พี่น้อง
อืม เดี๋ยวกันแล้ว
ได้หลายครับ ขวดน้อยเลยได้หลาย <laughs> โอ้นี่หมูบักแง่ตัวนี้ไหม
ได้เลยโอ้งี้เลยเหรอ
ฮะ
เดี๋ยวแรงเลยเร็วง่ายเลย
นี่ก็ได้หลายกันเลยพี่น้องแต่ว่าขวดแง่ครับ โอ้ย
ปวดไง
ฟองเต้นหัวครับ
<laughs> กุบขี่คุ้ยมา
นี่ช่วยหลาย
กูขี่กล้วยปะนะ นี่ก็ได้หลายกันเลยพี่น้องเอ้ยครับ
หลายกันมันปวดนี่คือ
ตัวขวดแง่ครับ
เออปวดนี่ก้นกว้าง
หลายหมกเนี่ย
ไปต้มสมใส่บักติ้วแล้วปะนะครับ
ได้ได้แล้ว
ไปหาไปเรื่อยครับ
นี่น้ำใส่ปะ เอาแต่หมกใส่กันมันออก
ครับนี่แหละคือยังวิถีชีวิตของคนอีสานครับหาอยู่หากินกลางวันคืนครับไต่เขียดหน่อย ไต่เขียดหน่อยสมัยนี้ก็คือบ่คือ สมัยก่อนเด้อพี่น้องนะครับ เขียดหน่อยสมัยนี้ ใส่หมอแบต สมัยก่อนใส่ไปน้ำปอพี่น้องใส่กระบองครับ หมอดเป็นน้ำไต่เป็นน้ำหมอดเป็นน้ำพี่น้องครับ บางทีนี่เพิ่นลอกปล่อยไม่จมจากสาครับ
ออกหอดอึ้งหมดดิ
ไปมัดไว้มัดไว้มัดไว้
ออกหอดอึ้งมา
อึ้งพะนะ
เนี่ยอึ้ง
อึ้งออกเลยพี่น้องเอ้ยครับ
ออกหอดอึ้ง
อึ้งก็ออกพี่น้อง
บ่ท่านอยากได้มันดอกนั่นน่ะอึ้งเนี่ยนั่น
อึ้งหน่อยครับ
นั่น นั่น มันจ้องจ้องมาเดี๋ยวไปหมกแค่กระโดด <laughs> หมกได้ดิใช้กันได้ดิต้มสมด้วยกันได้
นี่คืออึ้งนี่พี่น้องเลืองครับเลืองเลืองยางครับบ่อครับ
ลืมลืม มันไงกัน
สำหรับมื้อนี้ก็ ลาพี่น้องพี่น้องครับเดึกแล้วครับก็สิไปอยู่ไปรับไปนอน พักผ่อน
ไปนี่ไป
เอาสำหรับมื้อนี้ก็ลาพี่น้องนะพี่น้องนะมื้อสอบพรไหมครับสำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ
โอ้ยอยู่ได้กิน
มื้อสอบพรไหมพี่น้องเอ้ย
ไปยายสำลี